มีความสุขรู้เพียงพอ ก่อสุขทุกสถาน รู้จักกาลเวลาพาสดใส รู้จักทุกข์รู้จักสุขอย่างเข้าใจ ก็อยู่ได้เป็นสุขในทุกๆวัน จากผักจากเพจคำคมสอนใจค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fonthip lrish Crochet โครเชต์ง่ายๆ สไตล์ฝนทิพย์ไอริชง่ายๆสำหรับมือใหม่นะคะ วันนี้เรามาพบกันด้วยการถักใบไม้นะคะพี่น้อง มีใบไม้เล็กๆเนี่ยค่ะมาฝาก ซึ่งจะทำเป็นเถาๆแบบนี้นะคะ สำหรับผู้ที่รักและชื่นชอบใบไม้เล็กๆนี่ค่ะ ก็ทำไม่ยากอีกเช่นเคยนะคะ เป็นใบไม้เล็กแล้วทำง่ายๆนี่แหละค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยนะคะ อันนี้จะทำเอาไว้ประกอบเป็นตัวเสื้อ อ่า เสื้อก็ดอกไม้ลงไปแล้วนะคะ อืม เข็มเราจะใช้ขนาดหัวนะคะ หนึ่งจุดห้าศูนย์ แล้วก็ตัวนี้เราจะใช้ไหมเบอร์ยี่สิบนะคะ ไหมซัมเมอร์เบอร์ยี่สิบ อันนี้ไม่ได้ใช้เบอร์สิบหก สองเส้นควบนะคะ ก็เอาไหมที่มีอยู่นี่แหละค่ะ จะกำจัดเศษไหมให้หมดตู้ไปนะคะ จะปีใหม่แล้ว เราก็จะมาเริ่มต้นสะสมไหมใหม่ด้วยกันเนาะ เดี๋ยวเราจะขึ้นต้นโซ่ ยี่สิบห้า โซ่นะคะ ล็อกไหมแล้วนะ ล็อกแล้วก็นับอันที่หนึ่งเลยนะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า เราได้ ยี่สิบห้า โซ่แล้วนะคะ ให้พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง แล้วก็นับลงมานะคะ โซ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เรานับมาหกโซ่นะคะ นับลงมาหกโซ่ พันหัวเข็ม และให้เราจิ้มในโซ่ที่หกนะคะ จี้ที่หก เอ่อ เอ่อ โซ่ที่หกค่ะ จิ้มไปเลย แล้วเราก็ถักตัวพอหนึ่งคอมานะคะ โซ่สองค่ะ อันนี้พันหัวเข็มสองครั้งนะคะ พอสองคอ จิ้มลงที่เดิม แล้วก็ปล่อย โซ่สอง พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง จิ้มลงที่เดิมนะคะ โซ่ห้า พอเราได้โซ่ห้าแล้วให้เราจิ้มตรงนี้ค่ะ C ขึ้นมา พอ C เสร็จแล้วให้เราหมุนนะคะ หมุนหมุนเอา เอาใบตรงนี้ค่ะ ให้มาอยู่ฝั่งซ้ายมือ แล้วทีนี้ไหมเส้นนี้มันจะอยู่ใต้ล่างนะคะ เราก็ C มาค่ะ ดึงมานะคะ ล็อกไหมไว้ ไปต่อนะคะ X เลยค่ะ X แล้วก็ T พอหนึ่งคอ ลงในช่องนี้นะคะ ทั้งหมดเจ็ดครั้งค่ะ อันที่หนึ่ง ที่สอง สาม สี่ สี่แล้วนะคะ ห้า หก เจ็ด เราได้เจ็ดครั้งแล้วนะ อันต่อไปนะคะ ให้เราลงตรงหลักนี้ค่ะ ลงตรงหลักเลยหนึ่งอัน หนึ่งหลักนะคะ แล้วในช่องถัดมานี่ พอหนึ่งคอไปสามหลักค่ะ หนึ่ง สอง สาม ต่อไปนะคะ ให้ลงตรงหลักนี้ค่ะ หนึ่งอัน หนึ่งหลักนะ แล้วต่อด้วยโซ่สอง พอหนึ่งคอลงซ้ำนะคะ ลงซ้ำตรงนี้ค่ะ หลักเดิมค่ะ ที่เดิม ไปต่อนะคะ แล้วพอหนึ่งคอลงในช่องถัดมาค่ะ สามหลัก สอง สาม แล้วลงในหลักนี้เลยค่ะ ตรงหลักนี้นะ นี่ค่ะ พอหนึ่งคอลงในช่องโซ่นี้นะคะ ทั้งหมดเจ็ดหลักค่ะ หนึ่งน้องเดินเตะค่ะ กล้องแม่ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ต่อด้วยตัว T ค่ะ ตัว T นะ T แล้วก็ X ค่ะ ต่อด้วย X เราได้แล้วนะคะ แล้วทีนี้เราจิ้ม C ตรงนี้ค่ะ C ตรงจุดเริ่มต้นตรงนี้นะคะ C ขึ้นมาค่ะ C ดึงลอดผ่าน เราได้แล้วนะคะ หนึ่งใบ ง่ายๆแบบนี้ค่ะ สำหรับมือใหม่แบบเรานะคะ อ่า พวกเราทำเป็นมือใหม่แล้วก็ทำของง่ายๆกันไปก่อนนะ แล้วก็ค่อยๆขยับขึ้น ทำของยากๆในคราวถัดไปนะคะ เดี๋ยวให้เราเก่งก่อนนะ ให้คล่องก่อน แล้วก็ต่อด้วยนะคะ จิ้มตรงนี้ค่ะ จิ้มในโซ่นี้นะคะ C ขึ้นมา หนึ่ง สอง สาม และ สี่ นี่นะคะ เราได้แล้วหนึ่งใบ เดี๋ยวเราจะไปต่อนะ ไปต่อเราก็ขึ้นต้นโซ่ยี่สิบห้าเหมือนเดิมค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าโซ่นะคะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง เหมือนเดิมค่ะ เหมือนใบที่ผ่านมาให้เว้นไว้ห้าโซ่ แล้วเราจิ้มโซ่ที่หกนะคะ พอหนึ่งคอค่ะ โซ่สอง พันหัวเข็มสองครั้ง ลงซ้ำที่เดิมค่ะ แล้วก็โซ่สอง พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง ลงซ้ำที่เดิม ต่อด้วยโซ่ห้า เราสี่แล้วนะคะ สี่ซ้ำที่เดิมนะ ในจุดเดิมค่ะ แล้วเราก็หมุน หมุน หมุนให้ใบนะมาอยู่ตรงซ้ายมือหันไปทางซ้ายมือนะคะ พอหันซ้ายมือแล้วไหมเส้นนี้จะอยู่ใต้ล่าง ล็อกไว้ค่ะ แล้วก็ X T พอหนึ่งคอไปทั้งหมดเจ็ดหลัก สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็ต่อด้วย จิ้มตรงหลักเลยนะคะ ช่องถัดมาก็ใส่ไปสามหลักค่ะ แล้วก็ถัดมาก็จิ้มลงตรงหลักนี้นะคะ ทำง่ายๆค่ะ โซ่สอง พันหัวเข็มจิ้มลงซ้ำที่เดิม แล้วก็สาม พอหนึ่งคอนะคะ สามหลักบนในช่องถัดมา แล้วก็ลงตังตรงหลักนี้หนึ่งหลัก ในช่องนี้ก็ลงไปเจ็ดหลัก สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็ตัว T ค่ะ ต่อด้วย X ค่ะ ให้เราจิ้มตรงนี้นะคะ C ขึ้นมา เราได้ใบที่สองแล้วนะ หลังจากนั้นมาก็ให้เรา C ตรงโซ่นี้ค่ะ ไปสี่ครั้งหนึ่ง เป็นก้านนะคะ สอง สาม สี่ เราได้สองใบแล้วนะคะทุกคน มันก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้นะ เดี๋ยวดูนะ นี่ค่ะ เราก็จะถักขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ เราต้องการความยาวแค่ไหน เราก็กำหนดเอาเองนะคะ เราต้องการกี่ใบ จะยาว จะทำเป็นแถวสั้นหรือแถวยาว อันนี้แถวยาว เราก็ถักไปเรื่อยๆนะ ถ้าเป็นเครือ <laughs> เถาที่มันสั้นๆนะ เถาเรียกเถาเนาะ เถาที่สั้นๆ แล้วก็กำหนดเอาเองนะคะ ว่าเราต้องการกี่ใบ สั้นยาวแค่ไหน อยู่ที่ใจเราชอบนะคะทุกคน ทำง่ายๆนี่แหละค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อ เวลาเราจะไปต่อเราก็จะขึ้นต้นด้วยโซ่ยี่สิบห้าเหมือนเดิมนะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบเจ็ดแล้วนะคะ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า พันหัวเข็มเหมือนเดิมค่ะ นับลงมานะ สาม สี่ ห้า แล้วให้เราจิ้มโซ่ที่หก ทำแบบนี้เหมือนกันทุกใบเลยนะคะ โซ่สอง พันหัวเข็มสองครั้งจิ้มลงที่เดิม โซ่สอง พันหัวเข็มหนึ่งครั้งจิ้มลงที่เดิม แล้วก็โซ่ห้า นี่นะคะ หมุนค่ะ จับปลาย ให้ปลายใบตรงนี้นะคะ หันมาทางซ้ายมือเรา แล้วก็ล็อกไหมไว้ จิ้ม X T แล้วก็ F หรือพอหนึ่งคอ ใส่ลงไปเจ็ดหลักนะคะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วลงตรงหลักนี้ค่ะ ในช่องถัดมาลงไปสามหลักค่ะ สอง สาม ช่องถัดมาก็ลงตรงหลักนี้เลย นี่นะคะ โซ่สอง ลงซ้ำอีกค่ะ ฝั่งนี้ก็ลงไปสามหลักเหมือนเดิม แล้วลงตรงหลักนี้นะคะ ในช่องนี้ ช่องนี้ลงไปเจ็ดหลัก พอหนึ่งคอนะคะ เจ็ดหลัก ตัว ที ปิดงานนะคะ แล้ว X ค่ะ อ่า ทีนี้เราสมมุติว่าเราพอแค่นี้แล้วนะคะ สมมติว่าเราทำเถายาวแล้วเรา เรา เราจะถักย้อนกลับลงมานะ จะถักย้อนกลับลงมาคือถักฝั่ง ฝั่งซ้ายมือตรงนี้นะคะ ก็ สมมุตินะคะว่าเราพอแล้วความยาวเราต้องการ ถ้าพี่น้องต้องการยาวกว่านี้ก็ไปต่อขึ้นต้น ยี่สิบห้า โซ่ไปต่อเหมือนเดิมนะคะ แต่ทีนี้เราสมมุติว่าเราพอแล้วเราต้องการแค่นี้เราก็ ถักลงไปเลยค่ะ จิ้ม C นะคะ เราจะถักย้อนกลับแล้วนะคะ จิ้มลงไปเลยค่ะ ให้เรากะอยู่ ให้เรากะให้มันได้ระดับกึ่งกลางนี้นะคะ นี่ค่ะ หรือจะนับก็ประมาณ สิบ โซ่หรือ สิบเอ็ด โซ่ สิบ โซ่ได้ สิบ โซ่ค่ะ อันนี้ก็เราใช้สายตากะเอาก็ได้ นะ นี่ค่ะ แล้วต่อด้วยนะ เราจะถักอีกฝั่งหนึ่งแล้วค่ะ เราจะย้อนกลับแล้ว สมมุติว่าเราพอแล้ว ขึ้นต้นโซ่สิบค่ะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โซ่สิบเราก็ทำเหมือนเดิมนะคะ พันหัวเข็มแล้วให้จิ้มโซ่ที่หก โซ่สอง พันสองครั้งแล้วจิ้มลงที่เดิม ทำเหมือนกันเลยค่ะ เพียงแต่ว่าแถวที่เราย้อนกลับเนี่ยเราจะใช้โซ่สิบ ถ้าเราขึ้นฝั่งตรงขวามือเราก็จะใช้ โซ่ยี่สิบห้า แต่ถ้าเราจะจบงานถักย้อนกลับลงมาทางฝั่งซ้ายมือ เราก็ใช้โซ่แค่สิบนะคะ จำง่ายๆค่ะ อ่า บิดนิดนึง ใบไม้แล้วก็ถักเหมือนเดิมค่ะ หนึ่ง สอง ความยาวเรากำหนดเองได้นะคะ สาม สี่ ห้า หก อันที่เจ็ด พออันที่แปดก็ลงตรงหลักเลย นะ แล้วก็ช่องนี้ก็ใส่ไปสามอัน สามหลักค่ะ แล้วก็ตรงกลางนี่ก็ลงตรงหลักเลย โซ่สอง ลงที่เดิมนะคะ ทุกใบเราจะทำเหมือนกัน เป็นใบเล็กๆที่ทำง่าย แล้วก็มีความสวยงามอยู่ในตัวของเขานะคะ อันนี้สำหรับผู้ที่ชื่นชอบใบที่เป็นเถา ใบเล็กๆ แต่ถ้าต้องการใหญ่กว่านี้เราก็ไปต่อยอดได้นะคะ สี่ ห้า หก เจ็ด อ่า แล้วก็ T แล้ว X แล้วก็จิ้ม C ค่ะ ทีนี้เราก็จะ C ลงมาแล้วนะคะ ตรงก้านนะ ตรง ตรงก้าน C ลงมา C ลงไป พอถึงช่วงตรงนี้นะคะ ให้เราจิ้มสองเส้นนะคะ พี่น้องดูนะ จิ้มสองเส้นแล้วก็ดึงผ่านมาค่ะ แล้วก็ต่อไปก็หนึ่งเส้น มีแค่ช่วงตรงรอยต่อนี่นะคะ ตรง ตรงข้อตรงนี้ค่ะ ที่จิ้มสองเส้น อ่าแล้วทีนี้เราจิ้มยาวลงไปเลยนะ ยาวลงไปเลย อันนี้เรา เราทำ เอ่อ ใบสับหว่างกันนะคะ อ่า พอถึงตรงนี้นะคะ ตรงก้านของเขานี่ ให้เราจิ้มสองเส้นแบบนี้นะ แล้วดึงสี่ อ่า แล้วก็ไปต่อค่ะ ไปต่อให้มันอยู่สับหว่าง อันนี้ไม่ได้นับนะคะ กะด้วยสายตาเอา ถ้านับก็ประมาณสิบโซ่ หรืออาจจะมากกว่าน้อย แล้วแต่นะคะ บางทีอาจจะนับผิดไป เดี๋ยว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อ่า เก้าโซ่ เก้าโซ่ สิบโซ่ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำฝั่งซ้ายมือนะ นี่ค่ะ มันจะเป็นออกมาลักษณะนี้นะ เดี๋ยวอีกใบหนึ่งก็จะอยู่ตรงนี้ อันนี้เป็นใบสับหว่างกันนะคะ เราก็กะดูเอาค่ะ ช่วงระหว่าง ระหว่างตรงนี้ค่ะ เรา ระหว่างใบเนี้ย ใบ สองใบนี้ ให้มันอยู่กึ่งกลางนะคะ อาจจะเบี่ยงไปนิดนึงอะไรนึงหน่อยเดียวก็ไม่เป็นไรค่ะ เอาที่เราสบายใจเลยนะคะ ต่อนะ โซ่สิบค่ะ แปด เก้า สิบ เหมือนเดิม พันหัวเข็มหนึ่งครั้งให้ลงจิ้มลงโซ่ที่หก โซ่สอง พันสองครั้งจิ้มลงที่เดิม โซ่สอง พันหนึ่งครั้งนะคะ ต่อด้วยโซ่ห้า จิ้มลง หมุนค่ะ แล้วก็ X T แล้วก็ ตัว F นะคะ เจ็ดครั้งค่ะ หลักนี้ลงตรงนี้นะคะ ตรงหลักเลย แล้วก็โซ่เอ่อ อีกสามหลักลงในช่องถัดมา ลงตรงหลักนี้นะคะ โซ่สอง อันนี้ลงสามหลักค่ะ แล้วลงตรงหลักนี้ ช่องนี้ก็เจ็ดหลัก จำง่ายๆนะคะ ตัว T ค่ะ X ค่ะ สีตรงนี้ค่ะ อ่า พอสีได้แล้วนะคะ ให้เราถักก้านลงไปเลยค่ะ สีที่ก้านนี้นะคะ หนึ่ง สอง เนี่ย ที่ตามโซ่นี้เลยค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ตรงรอยต่อนี้ให้เราจิ้มสองเส้นแล้วดึง นะคะ มันจะมีสองเส้น ถ้าเราจิ้มเส้นเดียวเนี่ย ก้านของเขามัน อ่า มันจะไม่เรียงสวย เอาใหม่ ไปต่อนะ อ่า ตรงนี้ก็จิ้มสองเส้น อ่า ไปต่อค่ะ เส้นเดียว จิ้มแล้วดึง จิ้มแล้วดึงลอดผ่านเลยนะคะ เป็นตัว สี่ นี่ค่ะ ถ้าพี่น้องต้องการที่เถายาวก็ถักต่อไปได้เลยนะคะ จะยาวขนาดไหนก็ได้ พอเราจะจบงานเนี่ย เราก็ถักย้อนกลับลงมานะ แล้วจะขึ้นใบตรงฝั่งซ้ายมือ เราก็จะใช้โซ่สิบนะคะ อ่า ตอนนี้เราได้แล้ว เราตัดใหม่นะ นี่ค่ะ เราได้แล้วหนึ่งเถาสั้นๆเล็กๆ นี่นะคะ เถานี้เราจะใช้ทด เอ่อ สาธิตให้ดูนี่ก็จะมีแค่ห้าใบนะคะ ในฝั่งนี้เราจะขึ้นโซ่ไปยี่สิบห้าโซ่นะทุกๆคน แล้วก็ฝั่งที่เราจะย้อนลงมาเนี่ย ฝั่งนี้เราจะใช้โซ่สิบนะคะ นี่ค่ะเราได้แล้ว หนึ่ง <laughs> หนึ่งเถาเล็กๆสั้นๆ แต่ถ้าก็ต้องการเถายาวเราก็นี่ค่ะ ถักไปเรื่อยๆนะคะ เลื้อยไปเรื่อยๆเลยค่ะ มันก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะคะ สำหรับใบไม้เถา เป็นแบบเป็นเถาใบเล็กๆแบบนี้นะคะ ก็ถ้าพี่น้องท่านใดชอบก็ลองทำดูนะคะ มันน่ารักจุ๋มจิ๋มดีค่ะ วันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ สำหรับการถักใบไม้แบบเถาใบเล็กๆ สุขภาพแข็งแรงค่ะ วันนี้สวัสดีนะคะ